จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสถานที่ถ่าย MV ใหม่ของลิซ่า BlackPink บนถนนเยาวราชนะครับ ให้สังเกตนะครับ ป้ายสุราเซี่ยงชุน หามุมครับหามุมหา location ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับตอนนี้กำลังเดินออกจากสถานีวัดมังกร มุ่งหน้าสู่ถนนเยาวราชวันที่เรามานี่เป็นวันอาทิตย์ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ที่มาเยาวราชวันนี้เป้าประสงค์หลักเลยก็คือ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสถานที่ถ่าย MV ใหม่ของลิซ่า BlackPink บนถนนเยาวราชนะครับไม่รู้นะครับว่าวันนี้เยาวราชจะแตกหรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้กระแสมันแรงมากเลยแต่ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องเรา จะข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจริญกรุงสิบแปด เนี่ยฮะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปากซอยแปลงนามแล้วก็สถานีวัดมังกรเลยนะครับ มาถึงช้ากันไปครับเพื่อนๆหมดแล้วครับ แต่หน้าร้านเนี่ยจะมีน้ำใบบัวบกขายนะครับเจ้านี้อร่อยมากๆอย่างน้อยนะครับลูกชิ้นปลาไม่ได้กินแต่ก็ยังมาทันน้ำใบบัวบก อือหือห้ามพลาดเลยนะครับ อร่อยมากจริงๆ เราจะเดินออกไปทางถนนแปลงนามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของแปลงนามก็จะเป็นถนนเยาวราช คนก็ไม่ได้เยอะนะครับวันอาทิตย์เวลาตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆเดินมาถึงถนนเยาวราชแล้วนะครับ จากปากซอยแปลงนามเนี่ยให้เรานะครับเลี้ยวซ้าย ย้อนขึ้นไปทางวงเวียนโอเดียนนะครับ ให้สังเกตนะครับ ป้ายสุราเซี่ยงชุน มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆจุดที่ลิซ่ามาถ่าย MV เพลงใหม่บนถนนเยาวราช เด่นๆเลยก็คือห้างทองโซเซ่งเฮง จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ถนนเยาวราชนะครับตัดกับถนนพดุงด้าวถ้าเพื่อนๆมาก็หาถนนพดุงด้าวให้เจอนะครับก็จะเจอจุดที่ลิซ่ามาถ่าย MV ด้านหลัง โซเซ่งเฮงนะครับแล้วก็ ป้ายสุราเซี่ยงชุนซัวเถา จะเป็นสี่แยกตรงนี้ พูดง่ายๆเพื่อนๆจำจุดที่เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นไว้ให้ดีนะครับ เป็นปากซอยพดุงด้าวนะครับฝั่งถนนเยาวราช เนี่ยฮะเต็มๆเลยตรงนี้ หามุมครับหามุมหา location ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับวันนี้มาถึง location นะครับที่ลิซ่าได้มาถ่าย MV เรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆจะมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆจะดีกว่าเพราะว่า ตอนกลางวันแบบนี้เขายังไม่ได้ปิดถนนมันจะทำให้เวลาเราถ่ายรูปหรือทำอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะลำบากเพราะรถยังวิ่งอยู่แต่ถ้าช่วงเย็นเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแผงเหล็กมากั้นเป็นถนนคนเดิน ทำให้ถ้าเพื่อนๆจะถ่ายรูปหรือว่าเก็บภาพตรงบริเวณนั้นน่ะ มันจะง่าย เมื่อตอนขามาเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแต่ปรากฏว่ามันหมดเดี๋ยวเราจะเดินหาของกินนิดนึงนะครับลองท้องเพราะว่าตอนนี้บ่ายมากแล้วผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เดี๋ยววันนี้เราจะฝากท้องที่ร้านนี้นะครับ ก๋วยจั๊บ อ้วนโภชนา ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆก๋วยจั๊บ ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปนี่แบบว่า รสชาติดีมากๆเลยครับ ใส่น้ำส้มลงไปหน่อยนึง พริกป่นหน่อยนึง อืออร่อยมากครับ ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาอร่อยเลยครับชามละหกสิบบาทถ้ามาเยาวราชลองแวะมาชิมกันดูนะครับแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยกินแล้วล่ะเพราะว่าเขาเป็นร้านดัง เดินมาเรื่อยๆเพลินๆตอนนี้มาถึงถนนราชวงศ์แล้วนะครับ ด้านหน้าซ้ายมือนี่ก็คือทางเข้าสำเพ็งนะครับ สำเพ็งวันอาทิตย์นี่คนเยอะมาก ที่เดินจากเยาวราชมาถึงสำเพ็งก็เพราะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียปิงนะครับ คือจำได้ว่าเคยมากินอ่ะแล้วก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยเลยลองกลับมาชิมดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ก๋วยเตี๋ยวเขามันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบลูกชิ้นแคะนะครับคือลูกชิ้นเต้าหู้ลูกชิ้นเขาน่ากินนี่ดูลูกชิ้นกุ้งแล้วก็มีไข่ต้มครึ่งใบ น้ำซุปก็จะใส่พริกเผามาแล้วเพราะว่าเราสั่งเป็นต้มยำ อร่อยครับรสชาติเขาจะไม่แรงไม่จัดรสอ่อนๆ ไม่ต้องปรุงเลยสำหรับผมเพราะว่าเรากินรสจืดอยู่แล้ว อร่อยครับ
น้ำพริกเผาก็หอมมากนะหอมมาถึงตรงนี้เลยใช่ป่ะ
เหรอ
เหมือนน้ำพริกเผาสดอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ชามละห้าสิบบาทมาสำเพ็งก็ลองแวะไปกินดูนะครับ เข้ามาเดินเล่นด้านในสำเพ็งนิดนึงครับคนเยอะมากๆ มาถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับยังไงถ้าเพื่อนๆมีเวลาลองดูนะครับตอนนี้คนมาถ่ายรูปตรงบริเวณนั้นน่ะค่อนข้างจะเยอะนะครับลองหาจังหวะเวลาให้ดีๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ